ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมารู้จักกับโปรแกรม Photoshop นะคะ ค่ะสำหรับหน้าตาของโปรแกรม Photoshop นะคะ ก็จะมีรูปหน้าตาแบบ ในบริเวณเดสก์ท็อปนี้นะคะ นี่นะคะ Adobe Photoshop นะคะ จะอยู่บริเวณหน้าจอโปรแกรมของเรานะคะ หรือบางเครื่องนะคะ อาจจะไม่มี เราก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะ หรือว่าจะเปิดตามขั้นตอนนะคะ ก็จะสามารถเปิดได้นะคะ เลือกกดที่เมนู Start นะคะ แล้วก็นี่ค่ะก็จะขึ้นมานะคะ Adobe Photoshop นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นของ CS6 นะคะ ค่ะ ก็กดคลิกเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ วันนี้ที่จะมาให้ความรู้เบื้องต้นนะคะ เกี่ยวกับโปรแกรมนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับแถบเมนู แถบเครื่องมือนะคะ ค่ะ เรามาเข้าเนื้อหาแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเนื้อหาสาระนะคะ ที่จัดทำขึ้นมาเพื่อจะง่ายนะคะ ง่ายต่อการใช้งาน Photoshop นะคะ นี่ก็เป็นการใช้งาน Photoshop เบื้องต้นนะคะ ค่ะ ในบทนี้เราก็จะดูถึงภาพรวมการใช้ Photoshop เบื้องต้นนะคะ อย่างคร่าวๆ โดยการอ้างอิงจากองค์ประกอบต่างๆนะคะ ที่อยู่ปรากฏอยู่หน้าจอนะคะ ที่เปิดให้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะเข้าสู่โปรแกรม Photoshop เลยนะคะ ก็สามารถเข้าได้หลายวิธีอย่างที่เกริ่นไว้เบื้องต้นนะคะ อาจจะดับเบิลคลิกที่หน้าจอเดสก์ท็อปเลย หรือว่าอาจจะตามขั้นตอนเมนู Start แล้วก็โปรแกรม Adobe Photoshop นะคะ ค่ะ ก็จะปรากฏขึ้นตามรูปนี้นะคะ ค่ะ หน้าจอแรกของ Photoshop นะคะ เมื่อเราเริ่มต้นใช้งานโปรแกรมนะคะ หน้าจอแรกที่พบจะประกอบด้วยองค์ประกอบต่างๆ ซึ่งมีหน้าที่การใช้งานแตกต่างกันออกไปนะคะ เราจึงต้องทำความเข้าใจกับส่วนประกอบของหน้าจอนะคะ ที่ปรากฏคร่าวๆ ดังต่อไปนี้ คือส่วนบนสุดด้านซ้ายนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Photoshop CS6 ด้านขวาเป็นปุ่มควบคุมการทำงานของโปรแกรมนะคะ หรือ Option Bar นะคะ ถัดมาคือแถบคำสั่งค่ะ Menu Bar ถัดมาก็จะเป็นแถบกำหนดรูปแบบของเครื่องมือที่ใช้งานนะคะ ด้านซ้ายก็คือกล่องเครื่องมือนะคะ ด้านขวาก็คือ Tablet นะคะ ก็คือที่รวบรวมคุณสมบัติการทำงานต่างๆนะคะ ค่ะ เมนูบาร์นะคะ ก็หรือแถบเมนูคำสั่งนะคะ ก็เป็นแถบที่ใช้เก็บคำสั่งหลักต่างๆของโปรแกรมนะคะ ปรากฏตามรูปภาพนี้นะคะ ในแถบคำสั่งนะคะ ก็เราสามารถ เลือกคลิกได้นะคะ ก็ 1 ก็จะเป็นคลิกเมาส์ที่แถบคำสั่งนะคะ ก็จะปรากฏแถบคำสั่งย่อยนะคะ 2 คลิกเมาส์เลือกแถบคำสั่งย่อยที่เราต้องการนะคะ คำสั่งในเมนูบาร์นะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่ 9 คำสั่งนะคะ ไฟล์นะคะ เป็นคำสั่งทำงานเกี่ยวกับไฟล์ เช่นการเปิด การปิดไฟล์ Edit นะคะ ก็เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการตัดแต่งนะคะ ตัดแต่งต่างๆ Cut Copy Image นะคะ ก็เป็นคำสั่งเกี่ยวกับการปรับภาพนะคะ ปรับภาพทั้งภาพ ก็คือปรับแต่งให้ รูปภาพสวยสีสัน รูปภาพสวยสีสันตามที่เราต้องการนะคะ ส่วน Layer นะคะ ก็เป็นคำสั่งที่เกี่ยวกับการปรับแต่งภาพ แล้วก็ในแต่ละ layer นะคะ ก็ เรียงลำดับก่อนหลังนะคะ ก็คือบางกรณีในการที่เราทำงานนะคะ layer อาจจะไม่ตรงกับงานที่เราทำนะคะ เราอาจจะเรียง layer หรือว่าแทรกมาเรียงใหม่แบบนี้ก็ได้นะคะ Select นะคะ เป็นแถบคำสั่งเกี่ยวกับการจัดการพื้นที่ที่เราเลือกนะคะ Filter นะคะ ก็เป็นแถบคำสั่งที่เกี่ยวกับการปรับแต่งเปลี่ยนภาพโดยอัตโนมัตินะคะ View นะคะ ก็เป็นรวบรวมคำสั่งการกำหนดของมุมมองภาพในรูปแบบต่างๆนะคะ การย่อหรือการขยายนะคะ Windows ก็จะเป็นรวบรวมคำสั่งนะคะ เกี่ยวข้องกับการจัดหน้าต่างแต่ละหน้าต่างที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะคะ ส่วน Help นะคะ ก็จะเป็นรวบรวมการทำ วิธีการทำงานนะคะ การใช้งาน และก็คำแนะนำเกี่ยวกับโปรแกรม Photoshop นะคะ ค่ะ Toolbox นะคะ ก็เป็นกล่องเครื่องมือนะคะ กล่องเครื่องมือที่เราเกริ่นไว้คร่าวๆนะคะ ก็คืออยู่บริเวณด้านซ้ายนะคะ ด้านซ้ายมือของเรานะคะ ถัดจากเมนูบาร์ ก็เป็นกล่องสี่เหลี่ยมค่ะ ที่ปรากฏทุกครั้งเมื่อเราเปิดโปรแกรมนะคะ สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการทำงานนะคะ Toolbox ก็จะมีลักษณะนะคะ เป็นไอคอนรูปภาพสามารถเรียกใช้งานได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่เราคลิกเมาส์นะคะ ที่เราต้องการที่จะสั่งและก็ใช้งานนะคะ ก็จะเป็น ไอคอนนะคะ ที่มีรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะคะ นี่ค่ะ แสดงว่ามีเครื่องมืออื่นๆ ซ่อนอยู่อีกภายใต้นะคะ ภายใต้ไอคอนนั้นๆ เราสามารถดูเครื่องมือที่ซ่อนอยู่นะคะ โดยคลิกเมาส์ค้างไว้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ ดังตัวอย่างนะคะก็จะเป็น Talk Option Bar นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแถบตัวเลือกสำหรับกำหนด ค่าการทำงาน Option นะคะของเครื่องมือใน Talkbox นะคะที่เรา กำลังใช้งานอยู่นะคะ ซึ่งเป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาใน Photoshop CS6 นะคะ เพื่อช่วยให้การทำงานสะดวกยิ่งขึ้นนะคะ จากรูปก็เป็นการใช้งานเครื่องมือ Lasso Tool นะคะ ถัดมาก็จะเป็นการเลือก Option ต่างๆนะคะ เพื่อกำหนดรูปแบบการทำงานของ Lasso Tool นะคะ ดับเบิลคลิก ที่ไอคอนนะคะ Lasso Tool หากต้องการลดขนาดของ Talk Bar นะคะ ให้เหลือ ก็แล้วก็สามารถดับเบิลคลิกอีกครั้งเพื่อให้กลับมาเป็นรูปแบบเดิมนะคะ ก็คือแบบว่า เหมือนกับเรา ลากคลุมภาพนะคะ แล้วก็ ว่าเราจะเอาขนาดแค่ไหนประมาณไหนแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบ กดคลิกแล้วก็ลากคลุม หรือว่าอยากให้ขนาดเท่ากันนะคะ ก็สามารถกด Shift นะคะ พร้อมกับกดลากนะคะ ค่ะ การกำหนดค่าความละเอียดในการแสดงผลของหน้าจอ Resolution นะคะ จะมีผลต่อการแสดงค่าตัวเลือกที่มีอยู่ใน Talk Option Bar นะคะ ก็จะได้ ดังตารางแสดงผลนี้นะคะ ก็จะเป็นResolution นะคะ 640 คูณ 480 พิกเซลนะคะ ค่าการทำงานของอุปกรณ์บางส่วนก็จะหายไป Resolution 800 คูณ 600 พิกเซลนะคะ แสดงค่าการทำงานของอุปกรณ์ครบทุกส่วน Resolution 1024 คูณ 780 พิกเซลนะคะ แสดงค่าทำงานของอุปกรณ์ครบทุกส่วน และมีหน้าจอเพิ่มเติมเข้ามาใช้สำหรับ Palette เราสามารถลากเมาส์นำ Palette มาเก็บและเปิดใช้งานได้อย่างสะดวกนะคะ ทำให้มีพื้นที่การทำงาน ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ Palette นะคะ เป็นที่รวบรวมคุณสมบัติการทำงานหรือ Option นะคะของเครื่องมือต่างๆ เราสามารถเลือกปรับแต่งนะคะ การใช้งานได้โดยง่าย โดยไม่ต้องเปิดหาที่แถบคำสั่งอีกต่อไปนะคะ ใน Photoshop CS6 นี้นะคะ ก็จะมี 12 Palette นะคะ ซึ่ง รายละเอียดเราจะกล่าวต่อไปนะคะ ค่ะ การใช้งานของ Palette นะคะ ก็จะ สามารถใช้งาน Palette โดยการคลิกเมาส์ที่แถบหัวเรื่องของ Palette นั้นนะคะ โดย การเคลื่อนย้ายแท็บเล็ตนะคะ ก็เราสามารถแยกหรือรวมเคลื่อนย้ายแต่ละแท็บเล็ตได้ โดยการคลิกที่แถบหัวเรื่องนะคะ แล้วก็ลากไปไว้ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ การเปิดปิดแท็บเล็ตนะคะ เราสามารถเปิดปิดแท็บเล็ตแต่ละแท็บเล็ตได้ โดยการใช้คำสั่งที่แถบเมนู Windows นะคะ Show เปิด และ Windows Hide นะคะ ปิดหรือคลิกเมาส์ปิดนะคะ ก็จะมีเครื่องหมายกากบาทนะคะ ค่ะเมนูคำสั่งของแท็บเล็ตนะคะ แต่ละแท็บเล็ตจะมีเมนูคำสั่งของตัวเอง เพื่อควบคุมการทำงาน เราเรียกเมนูในแต่ละแท็บเล็ตโดยการคลิกเมาส์ที่ คลิกเมาส์แล้วก็เลือกคำสั่งที่ต้องการนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นความรู้คร่าวๆเกี่ยวกับการใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ นี่ค่ะตามรูปภาพที่เราพูดถึงนะคะ ค่ะก็ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ